ตอนที่สามรูปวาดในความทรงจำหลังจากวันนั้นมินตราและฟากฟ้าเริ่มเจอกันบ่อยขึ้นทั้งแบบบังเอิญและไม่บังเอิญบางวันเขาจะมานั่งรอที่ร้านกาแฟพร้อมๆกับกังคู่ใจบางวันเธอก็จะเอางานมานั่งทำเงียบกข้างเขาเธอเริ่มรู้ว่าเขาไม่ใช่เด็กหลอนอย่างที่เคยคิดเขามีมุมเงียบสงบแต่มองโลกอย่างลึกซึ้งเขาไม่พูดมากแต่ทุกคำพูดของเขามีน้ำหนักและที่สำคัญสายตาเขายังคงมองเธอเหมือนวันแรกที่เจอวันหนึ่งเขาชวนเธอไปที่ห้องเล็กกของเขาซึ่งดัดแปลงเป็นสตูดิโอและแกลเลอรี่ส่วนตัวฉันจะได้เห็นรูปวาดที่เคยบอกไหมมินตราถามขณะมองไปรอบๆเขายิ้มก่อนหยิบแฟ้มเก่าๆหนาปึกออกมาจากกล่องไม้ใบหนึ่งระวังหน่อยนะครับอายุสิบกว่าปีแล้วเธอเปิดแฟ้มอย่างเบามือทีละหน้าทีละภาพในนั้นมีแต่รูปผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอจำได้แม่นมินตราในเครื่องแบบนักเรียนมินตราตอนนั่งหลับในห้องเรียนมินตราตอนยิ้มให้เพื่อนมินตราในมุมที่เธอเองยังไม่เคยมองตัวเองแบบนั้นน้ำตาซึมขอบตาเธอโดยไม่รู้ตัวนายวาดไว้ขนาดนี้แต่ไม่เคยให้ฉันเห็นเลยผมคิดว่ามันไม่มีความหมายถ้าเธอไม่รู้สึกอะไรกับผมเธอเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นเบาๆแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกแล้วนะฉันเห็นตัวเองผ่านสายตานายแล้วมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีใครมองเห็นฉันจอริงริงเป็นครั้งแรกเขามองเธอดวงตาคู่นั้นอบอุ่นและอ่อนโยนถ้าอย่างนั้นเขายื่นกระดาษแผ่นสุดท้ายให้เธอเป็นรูปวาดปัจจุบันรูปของมินตราในร้านกาแฟวันแรกที่เขาได้เจอเธออีกครั้งเราลองเริ่มวาดภาพใหม่ด้วยกันไหมครับคราวนี้ในชีวิตจริงมินตรายิ้มทั้งน้ำตาเธอพยักหน้าและครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความบังเอิญอีกต่อไป